วันนี้พาพี่น้องมา ดูรถสักหน่อย เห็นว่า เฮียลุงเขาจะปล่อยรถคันนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูพร้อมกัน ไหนเฮียคันไหนคันนี้หรอ
อันนี้ครับ เป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบ
โอ้ติดเครื่องแล้ว
3,000 เครื่อง
เดี๋ยวมาดูเครื่อง
ไม่มีเยิ้มไม่มี ถอนนะครับ
เกียร์อะไรเงี้ย
เกียร์ออโต้ครับ
เกียร์ออโต้
ปี 2004
ปี 2004 เครื่อง 3,000 โอ้ดูทุกอย่างเครื่อง 3,000 เทอร์โบ เครื่องยังนิ่งดีอยู่ รถจอด
รถจอดใต้ต้นไม้
ต้นไม้ ฟังเสียงเครื่องพี่น้อง มาดูรอบคัน
ครับ
อีซูซุไทยลุงเหรอรุ่นไทยลุง
แอดเวนเจอร์
โอ้หลายปีเลยเนาะเฮียเนาะคันนี้เนาะ
ครับ
10 กว่าปีได้ปะ
ประมาณ 17-18 ปีครับ
ตัว 17 18 ดูรอบๆคันครับ
เบาะหนังนะครับเบาะหนัง
บ่ออะไรเฮียบ่อหนัง
ครับแอร์2ตัว
แอร์2 ตัว
แอร์2ตัวเบาะหนังด้วย
อ๋อนี่ลายไม้
ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ โฟวิวดูระบบเกียร์ด้วย
ฮะไหน
นี่ดูระบบเกียร์ ระบบเกียร์นะครับ มี
อ้าว
เป็นระบบโฟวิวนะครับ
เฮียไปอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมเปิด ไฟก่อน
นะครับนี่ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
เอารุ่นนี้ขับเคลื่อน4 ล้อเลยเฮีย
4ล้อได้ครับตัวนี้
ไม่ตอนนี้ขับเคลื่อน4
เครื่อง
ล้ออยู่อ่ะ
ครับผม ขึ้นเขาลงห้วยสบายสบายครับรถครอบครัว
อันนี้ภายในคอนโซลครับผม
รถวิ่งน้อยนะครับ วิ่งแค่150,000 ไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ไหน
รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ รถหลายคัน
ไหนเลขไมล์มันเนี่ย
จะปล่
อ๋อ
อยออกครับ
150,000
ครับ 150,000 160,000 เครื่องเสียงเต็มตูด
ไม่ดิจิตอลนะ เกียร์ออโต้
ระบบเกียร์โต้
ภายในเบาะหนัง
กว้างนะครับแอร์2ตัวนะครับ
แอร์สองตัว
แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยครับ
มีไฟนี้ไม่
ไฟนี้
ไฟนี้ไม่
พอดีเปิดเครื่องเสียงแรงมันกระแทกแล้วมันหลุดขาด ยังไม่ได้ต่อครับ
มันมีขายใส่
<laughs> มีครับของเดิมไม่เสียครับเพียงแต่
มี ไหมเฮีย
ปลั๊กมันหลุดลงมาเฉยครับของเดิมยังอยู่ของเดิมยังอยู่
อ๋อ ของเดิมยังอยู่
ครับไม่ได้หายครับ นี่ดูแอร์ด้านหลังนะครับ แอร์ด้านหลังก็มี1ตัวนะครับทำงานเปิดทำงานได้ปกติ
อ๋อนั่นแอร์ เย็นไหม
ครับเย็นครับ แอร์2ตัว
อ๋อสองตัวอยู่ฝั่งโน้น
ครับ ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งเฮีย
7ที่นั่งครับตามภาษีตามสำเนารถก็7ที่นั่ง
สี่ห้าหก อ๋อ
ครับ นี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเฮียหมีมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ 16.5 เผื่อต่อรอง
อืม
ครับ ช่วงล่างทำใหม่
ลองล่างทำใหม่
ช่วงล่างพ่นกันสนิมเปลี่ยนยาง ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ พวก
ทำมาดี
ลุงลูกหมากเฮียได้เซ็ตมายัง
เรียบร้อยครับไม่มีปล่อยมือได้เลยครับ ดูเครื่องเสียงนะครับดูเครื่องเสียงหน่อย
เอกสารอะไรเฮียเอกไอเล่มมีไหม
เล่มมีครับครบหมดทุกอย่าง
รถมือเดียว รถต่อมือมา เดี๋ยวมาดูรอบคันครับผม ยางยังใช้ได้ฮะ ยางบิดโตน เดี๋ยวไปล้าง ก็สวยแล้วนะ ไอ้เฮียรถ
ดูกัน
<laughs> รถไม่ได้ล้างไง
รถไม่ล้างครับ
มีสี
รถจอดไว้เฉย นี่พ่นกันสนิมมา
สีสวยครับ มีเครื่องเสียงพร้อมเหรอ อ๋อ เครื่องเสียง
ดอก12ซับ เสียงกลาง4
แกจะปล่อย16พี่น้องเอ้ย พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวทีนี้ก็ไปลองขับดูความนิ่มดูความอะไรนะครับ
เรื่องนี้
นี่จะพา เฮียหมีไป กินบีหมู
<laughs>
<laughs> อืม
นี่นะครับ ภาพเดิมทุกอย่าง
ไฟเฟยติดหมดมีสภาพรอบคันครับผม มี
มา
โอบาให้ด้วย ก็มีเก็บสีนิดหน่อยเนาะข้างบนนี่
ครับมีนิดเดียว
ถ้าเก็บสีรอบคันนี้ มันแพงไหมเฮีย
ก็อย่างนี้ก็น่าจะประมาณสภาพนี้ประมาณถ้าที่ร้านผมทำก็น่าจะประมาณ20,000ต้นๆครับ 24,000 25,000 เรียมทุกคัน
20,000 อ๋อ รถนี้ก็ทำสีมายัง
ยังครับนี่รถเดิมๆเลย
เดิมเลยเหรอ
ครับผม สีเดิมๆหมดทุกอย่าง หลังคากิ๊บดูได้
แล้วก็มี ก็มีตรงนี้ครับ บนขอบก็เก็บสี
ที่ทำแค่นี้ตรงประตู ตรงนั้นก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยดูลองคงคาเรียบกิ๊บไม่มีอะไร คงคาเนี่ยเลี่ยมกิ๊บเลยนะครับนี่หลังคา ภาพหลังคานะครับ รถไม่เคยทำสีมาครับเดิมๆ ตอนนี้เฮียหมีกำลัง สนใจ เป็นพิเศษอยู่ครับ
เฮียว่าเท่าไหร่นะ16เหรอ
16.5ครับ
16.5 16.5นี้ ยังไง16.5ต่อรองเหรอ
16.5ต่อรองครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไป
ทดลองขับนะครับ
ลองขับดู
ครับ
ว่าความนิ่มจะนิ่มไหม
ครับ
แต่เครื่องก็ถือว่า เดี๋ยวยังดูไม่ละเอียดเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวเราลองดู มาพี่น้องผม มาลองกัน
แอร์หนาวเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ โอ้
แอร์นี่เย็นฉ่ำเลย
หนาวจับใจเลย ระบบแอร์
เครื่องเสียงพร้อม
เดี๋ยวให้ เฮียลงขับมาผมยังไม่เคยขับเกียร์ออโต้
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปลองกันความนิ่ม
ตัวนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถครอบครัวที่แบบ นั่ง7 คน 8 คน 9 คนได้นะครับ
ครอบครัว
นิ่มสบาย
เดิมๆมันเป็นรถของ
รถผู้
ใครเฮีย
กำกับนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผู้กำกับโจ้นะครับ <laughs> พอดีลูกพี่เก่าครับเขาเกษียณนั้น
<coughs>
อายุราชการนะครับ
อืม อ๋อเป็นรถตำรวจ
ครับ
รถนายตำรวจ
ก็รถที่บ้าน หลายคัน ก็เลยแบ่งให้ลูกน้องมาใช้นะครับ
อืม
สักคันหนึ่ง ได้มาโดยบังเอิญนะครับคันนี้ ก็เหมือนกับ
อ๋อ
ขอลูกพี่มาใช้นะครับ
อ๋อ
ก็เลยมีการซื้อขายกับลูกพี่ไปแล้วนะครับ ได้เล่มได้อะไรมาเรียบร้อยนะครับ ลูกพี่ก็อายุเยอะ
แกมี
ไม่รู้มีหลายคันก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เลยแกล้งแย่ลูกพี่เล่น
อ๋อแกก็เลยปล่อยให้จริงๆก็เลย
นะครับ ใช่ครับ
เอาเลย
<laughs> ครับ
เฮียเอามากี่ปีแล้วเนี่ยรถคันนี้
นี่น่าจะเข้า3 ปีแล้วครับรถคันนี้ที่มาอยู่ผมเกือบ3 ปีแล้วนะครับ
มาอยู่กับเฮีย3 ปีละ
ใช่เพราะจำได้รู้สึกว่าปีนี้ต่อภาษีครั้งที่3
เหรอ
ก็ได้ประมาณ3 ปีครับ
เออ3 ปีสภาพยังดีเนาะ
ครับรถมาอยู่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับทำงาน
จอดไว้บ้าน
ทำแต่งาน ครับจอดไว้ที่บ้านครับ
มาลองโอ้ เฮียพาออกขวาเลยเนี่ย ยังนิ่มยังนิ่ม
เคยได้นะครับไป ถึงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมไปมาแล้วนะครับระยะทางประมาณ900กิโล
คันนี้นะ
ครับ ไปกลับนะครับสบาย
อืม
น้ำมันก็ไม่เซฟมากไม่ได้ซดนะครับก็ ประมาณพอประมาณนะครับตกประมาณ2 กิโล 2 กิโลบาทน่าจะประมาณ
เออ น้ำมันนี้ไปกลับบึงกาฬใช่ป่ะ
ใช่ครับไปกลับมาจากชลบุรีนะครับจากชลบุรีไปถึงบึงกาฬ ก็ขาเดียวเนี่ยประมาณ800เกือบ900กิโลครับตีไปประมาณ900ก็ไปกลับนะครับ ไปกลับก็
3,000ไหมเฮียหมด3,000วะ
3,000กลับมานี่เหลืออยู่ประมาณก้นถังน่าจะประมาณ300ได้อยู่นะครับก็น่าจะหมดประมาณ
อืม
2,700 ก็ถือว่า เครื่อง 3,000 นะครับก็ถือว่าไม่กินนะครับ
อืม อ๋อ
ก็ถือว่าประหยัด
เครื่อง3,000 เทอร์โบพี่น้องผมไทยลุง
ครับ ครับ ครับ
ไทยรุ้งอะไรนะ
Adventure ครับ
แอดเวนเจอร์
Isuzu Adventure
อีซูแอดเวนเจอร์ไทยลุง
หรือผมจะเอาคันนู้นเฮีย
นี่คันนี้โอ้สบายเลย
อะไรโคมาสัว
โคมัตสุ
รุ่นไหนไอ้เอาตามไปดูตามไปดูพี่น้อง
คันนี้
โอ้โหกี่ล้านเนาะนี่เนาะ โอ้บงกีสวยอ่ะนี่ ของใหม่ของใหม่พี่น้องเว้ย รางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละเฮีย เฮียเอาเลยป่ะ
ครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง สัก30 ล้านเนาะเฮียเนาะ
ครับ
จัดเลยฮะ ระดับเฮียลงแล้ว งวดที่แล้วโดนไหมเฮีย
โดน500ครับ
โอ้โดนอยู่นะ
ครับ
โอ้
คนดวงดีครับคนดวงดี
โหบนล่างเลยเหรอ
โดน79อะครับ79หรือ97อะ ที่มันออกครับ500
79
ครับ
เอา79มันออกล่าง
ครับออกล่าง
โดนล่าง โอ้โห
ปกติไม่ค่อยซื้อหวยนะครับ
ทำไมไม่บอกผมบ้างอ่ะ
ซื้อ ไม่ได้เจอกันอยู่คนละกาศปีที่แล้ว
<laughs> โดนโอ้ยอีกคันหนึ่งเฮีย
โอ้คันนี้รุ่นใหญ่นี่220
บ้า
2210
PC 210พี่น้องผม เจ้าโคมัสุ PC 210โอ้โหนี่แหละ งวดนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วงวดนี้เฮียมีเด็ดๆยัง
ใกล้วันนะครับ
มีในใจยัง
ถ้าถามว่ามีในใจไหมมันก็มีทุกคนแหละครับถ้าการซื้อหวยการเล่นหวยอะไรแต่
อ๋อ อืม
พอ มันอยู่ที่ดวงของใครของมันมากกว่าผมว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ เนาะเพราะว่าเรื่องจริงแล้ว มันออกได้ทุกตัว
เออเห็น คนนั้นคนนี้เขาโดนบ่อยเราอย่าไปตามเขาอย่างนี้
คนใช่ มาถึงเรานี่
มาถึงเราก็ไปละ
งว ดที่เราก็จัดไปซะหนักๆเลย
เนี่ย <laughs> ไปเลย
หวังเต็มที่นะครับมีหวังกันทุกคนนั่นแหละ
เออใครๆก็หวังอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอะเนาะ
ใช่ ครับ
เออ พอ พอเกินๆได้ไหมเฮีย เกินๆได้ไหมงวดนี้
งวดนี้ก็ไม่น่าจะ หนี5หนี6อีกแล้วครับงวดเนี้ย
อ
ถ้าเป็น 64 63 64นี่แหละครับอยู่น่าจะอยู่วนเวียนอยู่ประมาณเนี้ย
ืม อ๋อถ้าหกก็63
ครับ
64ประมาณเนี้ย
ครับ
โอ้ย เฮียลง
ชอบอยู่นะครับชอบ64เพราะว่าจริงๆเลข
ชอบ
สังเกตดู
อืม
ใกล้ๆจะสิ้นปีหรือว่าผ่านปีใหม่มาแล้วเนี่ยมันจะออกพศ
อืม
เดิมพศใหม่อะไรอยู่ประมาณเนี้ยครับวนเวียน
ครับ
ครับ
แล้วห้าอะไรเฮียใคร
5ก็ชอบนะ
เหรอ
5960เนี่ย
59
ครับ
59 60ประมาณ
ครับ
อ๋อแต่พอใกล้ๆถึงวันเฮียจะเฮียการันตีอีกตัวหนึ่ง
ใช่
แต่นี่คือเกินๆไว้
ครับ
อ่ะ
ลองดูนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะเยอะหวังเยอะครับ
ไม่แน่ผมอาจจะติด
ฮะ
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนสั
ได้เพราะว่าเดี๋ยวใกล้วันมาอั้นอีกอะไรอีกก็ซื้อไม่ได้ก็เสียดาย
กชุด ใช่ไงผมได้
ถ้าออกมาก็โอ้ยน่าเสียดาย
แต่หลายเกจิหลายอาจารย์นะเฮีย
ครับ
ว่าชอบห้า
ครับ
มีห้ามีอะไร
นี่แม่น้ำหนึ่งก็มาอีกแล้วอะไรสี่สี่อะไรอ่ะ
ฮะ
แม่น้ำหนึ่งเห็นอยู่
สี่สี
สี่สี่อ่ะ
เนี่ย
<laughs>
อ่ะถ้า พี่น้อง ท่านไหนอะชอบเนาะ
ครับ
ก็ตามเฮียลงได้ครับนี่คือเกินไว้
อ่า
ชอบ 63 64 59 5อะไรอ่ะ56หรืออะไรเนี่ย
เกินอะไรดู ครับ
ลองดูหาล็อตพี่น้องเอ้ย